อิสราเอลยึดน้ำมันและก๊าซของปาเลสไตน์มา 10 ปี โกงไป 4.7 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชานรงค์คุตโตในรายการ Big War ผ่าโลก การล้างเผ่าพันธุ์เพื่อยึดดินแดนใกล้สำเร็จ อังถัดเผยอิสราเอลไม่เพียงขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านเท่านั้น แต่ยังยึดน้ำมันและก๊าซไปขายแต่เพียงฝ่ายเดียวอย่างผิดกฎหมายมานานกว่า 10 ปี หลังจากปฏิบัติการทางทหารครั้งล่าสุดของอิสราเอลและความหายนะครั้งใหญ่ที่ตามมาในฉนวนกาซาประชาคมระหว่างประเทศได้ให้คำมั่นว่าจะใช้เงินหลายล้านดอลลาร์เพื่อช่วยในการสร้างรถไฟสายนี้ขึ้นใหม่ อย่างไรก็ตาม การยุติความขัดแย้งที่ยั่งยืนระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์จะเป็นไปไม่ได้ หากปราศจากการลงทุนในระยะยาวในการพัฒนาเศรษฐกิจและมนุษย์ของปาเลสไตน์ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี วิธีการสร้างรายได้เหล่านี้ที่ถูกมองข้ามไปคือการจัดสรรส่วนแบ่งผลประโยชน์จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองในปาเลสไตน์อย่างยุติธรรมในดินแดนที่ถูกยึดครองและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งปัจจุบันมีเพียงอิสราเอลเท่านั้นที่เอาเปรียบ ผลการศึกษาล่าสุดโดยการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรืออังถัดชี้เห็นว่าการค้นพบก๊าซธรรมชาติครั้งใหม่ในลุ่มแม่น้ำเลแวนนั้นอยู่ในช่วง 122 ล้านลูกบาศก์ฟุต ในขณะที่น้ำมันที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่นั้นอยู่ที่ประมาณ 1.7 พันล้านบาร์เรลทุนสำรองเหล่านี้ให้โอกาสในการแจกจ่ายและแบ่งปันประมาณ 524 พันล้านดอลลาร์ระหว่างฝ่ายต่างๆในภูมิภาค การยึดครองดินแดนปาเลสไตน์โดยทหารของอิสราเอลตั้งแต่ปี 2510 และการปิดกั้นฉนวนกาซาตั้งแต่ปี 2550 ได้ขัดขวางชาวปาเลสไตน์จากการควบคุมทรัพยากรเชื้อเพลิงฟอสซิลของตัวเอง ปฏิเสธรายได้จากการคลังและการส่งออกเป็นจำนวนมาก และละทิ้งเศรษฐกิจปาเลสไตน์ไว้หมิ่นการล่มสลาย ค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับชาวปาเลสไตน์ภายใต้การยึดครองนั้นได้รับการบันทึกไว้เป็นอย่างดี ข้อจำกัดที่เข้มงวดในการเคลื่อนย้ายผู้คนและสินค้า การริบและการทำลายทรัพย์สิน การสูญเสียที่ดิน น้ำ และทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ ตลาดภายในประเทศที่กระจัดกระจาย และแยกออกจากตลาดเพื่อนบ้าน และตลาดต่างประเทศ และการขยายตัวของการตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลที่ผิดกฎหมาย ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ชาวปาเลสไตน์ยังใช้การควบคุมพื้นที่ และนโยบายการคลังอย่างจำกัด ตามข้อกำหนดของพิธีสารปารีสว่าด้วยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ อิสราเอลควบคุมนโยบายการเงิน พรมแดน และการค้าของชาวปาเลสไตน์ นอกจากนี้ รวบรวมภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีเงินได้ของชาวปาเลสไตน์ที่ทำงานในอิสราเอล จากนั้นจึงนำไปจ่ายให้กับรัฐบาลปาเลสไตน์ อังถัดประมาณการว่าภายใต้การยึดครองของชาวปาเลสไตน์สูญเสียรายได้ทางการคลังไป 47.7 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 2550 ถึง 2560 รวมรายได้ที่รั่วไหลไปยังอิสราเอลและดอกเบี้ยค้างรับในการเปรียบเทียบการใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาของรัฐบาลปาเลสไตน์ในช่วงเวลาเดียวกันอยู่ที่ประมาณ 4.5 พันล้านดอลลาร์ การปิดกิจการที่ยืดเยื้อและการปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นซ้ำๆในฉนวนกาซาได้ทำให้ประชากรของดินแดนมากกว่าครึ่งที่อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนและมีมูลค่า 16.7 พันล้านดอลลาร์ในการสูญเสีย GDP ต่อปี ข้อตกลงระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ พ.ศ. 2538 เกี่ยวกับเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาหรือรู้จักกันในข้อตกลงออสโลที่ 2 ได้กำหนดให้เขตอำนาจทางทะเลของปาเลสไตน์หรือ PA เหนือน่านน้ำของตนเองซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่ง 20 ไมล์ทะเล PA ลงนามในสัญญา 25 ปีสำหรับการสำรวจก๊าซกับ British Gas Group ในปี 1999 และแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ กาซามารีนถูกค้นพบที่ 17 ถึง 21 ไมล์นอกชายฝั่งฉนวนกาซาในปีเดียวกัน อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการหารือในขั้นต้นระหว่างรัฐบาลอิสราเอล PA และ British Gas เกี่ยวกับการขายก๊าซจากแหล่งก๊าซนี้ และการจัดหารายได้ที่จำเป็นมากให้กับดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง ชาวปาเลสไตน์กลับไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆ นับตั้งแต่การปิดล้อมฉนวนกาซาในปี 2550 รัฐบาลอิสราเอลได้จัดตั้งการควบคุมโดยพฤตินัยเหนือแหล่งก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่งของฉนวนกาซา British Gas ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างได้ติดต่อกับรัฐบาลอิสราเอลโดยเลี่ยงรัฐบาลปาเลสไตน์ในเรื่องสิทธิในการสำรวจและพัฒนา อิสราเอลยังได้เข้าควบคุมแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของเมเกตซึ่งตั้งอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ที่ถูกยึดครอง อิสราเอลระบุว่าแหล่งก๊าซแห่งนี้อยู่ทางตะวันตกของแนวสงบศึกในปี 1948 แต่แหล่งก๊าซส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองมาตั้งแต่ปี 1967 ไม่นานมานี้อิสราเอลได้เริ่มพัฒนาน้ำมันและก๊าซที่พบขึ้นใหม่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกเพื่อประโยชน์ของตนเองเท่านั้น ในการบังคับบัญชาและใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำมันและก๊าซของปาเลสไตน์ อิสราเอลกำลังละเมิดกฎหมายและเจตนารมณ์ของระเบียบกรุงเฮกอนุสัญญาเจนีวาครั้งที่ 4 และร่างกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนที่กล่าวถึงการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรร่วมกันโดยผู้ครอบครองอำนาจโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ ในสิทธิและส่วนแบ่งของประชากรที่ถูกยึดครอง จนถึงตอนนี้ประชาคมระหว่างประเทศได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างฉนวนกาซามูลค่า 860 ล้านดอลลาร์ขึ้นใหม่หลังจากการจู่โจมครั้งล่าสุดแม้กระทั่งก่อนการรุกรานทางทหารครั้งล่าสุดอังถัดก็ได้ประมาณว่าจะต้องใช้เงินอย่างน้อย 838 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อทำให้ประชากรของฉนวนกาซาหลุดพ้นจากความยากจน ส่วนแบ่งรายได้จากน้ำมันและก๊าซที่ยุติธรรม จะช่วยให้ชาวปาเลสไตน์ ได้รับเงินทุนที่ยั่งยืน เพื่อลงทุนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาว ทางเลือกอื่นก็คือให้อิสราเอลใช้ประโยชน์จากทรัพยากรร่วมกัน แต่ได้กลายเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและความรุนแรงต่อเนื่อง แน่นอนว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และการตั้งถิ่นฐานทางการเมืองที่ยั่งยืนนั้นต้องไปด้วยกัน สหประชาชาติคงไว้ซึ่งตำแหน่งที่มีมาอย่างยาวนาน สันติภาพที่ยั่งยืนและครอบคลุมสามารถทำได้โดยผ่านแนวทาง Two State Solution ที่เจรจากันไว้เท่านั้น สหประชาชาติยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดตั้งรัฐบาลปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระ เป็นประชาธิปไตยต่อเนื่องกัน มีอำนาจอธิปไตยและมีความเป็นไปได้ ซึ่งดำรงอยู่ในสันติภาพและความมั่นคงกับอิสราเอล ความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของรัฐปาเลสไตน์จะขึ้นอยู่ความสามารถของชาวปาเลสไตน์ในการควบคุมเศรษฐกิจของตนเอง และสามารถเข้าถึงแหล่งสำรองน้ำมันและก๊าซในปาเลสไตน์ได้อย่างยุติธรรม ซึ่งตรงข้ามกับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามผู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการเมืองการทหารระหว่างประเทศได้ต่อในรายการ Big War ผ่าโลก สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ